สวัสดีครับโอ้โหไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลยนะครับ โอ้โห พอดีนะครับฝนมาทิ้งช่วงอีกนะครับเนี่ยไม่ใช่ฝนทิ้งช่วงสิฝนปลายนะครับ เขาเรียกปลายฝนต้นปลายฝนเนาะปลายฝนต้นหนาวนะครับ ลงมาเมื่อวานนะครับหน่อไผ่ซางหม่นเกิดอีกแล้วครับท่านดูนะฮะ นี่นะครับเท่าแขนผมเลยเนี่ยนะครับเนี่ย เบลอเลยนะครับเนี่ยเกิดขึ้นมาเบลอเลยนะครับ สวยงามจริงนะครับนี่ดูโอ้โห เนี่ยแต่ว่าผมต้องเลาะออกนะท่านผู้ชมนะครับผมต้องเลาะข้างในออกแล้ว เพราะว่าผมรู้สึกว่า มันจะแน่นกันเกินไปนะครับมันจะแน่นกันเกินไปนะครับ เนี่ย ผมตอนพอดีผมก็ไม่มีเวลาเนาะมันมีเวลาเลาะเดี๋ยวเนี่ยต้นเล็กเนี่ยผมจะไม่เอาไว้แล้วนะที่จริงใช้ประโยชน์ได้ไหม ต้นเล็กเนี่ยถ้าเราปล่อยไว้สักอีกสักปี2ปีก็ใช้ประโยชน์ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมว่ากลัวว่ามันจะเบียดกันเกินไปนะครับเนี่ยต้นเล็กๆเนี่ยนะครับ เห็นไหม มันจะเบียดกันเกินไปนะครับผมเลยต้องเอาออกนะครับ เดี๋ยวต้องออกนะครับผมนี่ดูลำอีกลำหนึ่ง โอ้โห อันนี้มันจะเบียดเดี๋ยวมันจะเบียดเข้ามาพื้นที่ของเขานะครับ เดี๋ยวผมต้อง <coughs> ยังไงดูก่อนนะครับหรือจะทำกิ่งตอนดีนะครับตัวนี้นะครับ นะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าหน่อใหม่ขึ้นมาอีกนะครับผมจะต้องออกแล้วนะครับถ้าเกิดว่ามันมาฝั่งนี้นะครับดูหน่อเล็กๆหน่อเล็กขึ้นเต็มเลยนะท่านผู้ชม เนี่ยเห็นไหม นะครับขึ้นเต็มเลยนะครับนี่ขึ้นเต็มเลยนะครับ หน่อเล็กอะนะครับ หน่อใหญ่ก็มีนะครับ นะ โอ้โหผมว่าจากตอนกิ่ง เนี่ยลองมาดูนะครับ นอกจากตอนกิ่ง ขนาดนี้ยังตอนไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกิ่งที่ผมทำไว้นะครับ ที่ผมทำไว้กิ่งนี้เนาะ นะครับนี่นะครับ มันต้องให้ใบแตกก่อนนะท่านผู้ชมใบ เนี่ยใบยอดเนี่ยนะครับ ใบยอดเนี่ยต้องแตกออกเป็นกิ่งแขนงกิ่งอะไรก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยตอนนะครับถ้ามันยังเป็นอย่างนี้ยังตอนไม่ได้นะครับ ต้องรอก่อนเนาะนะครับ รอให้เขาแตกเป็นใบแล้วก็ เราก็ตรงเนี้ยมันจะมี นี่มันจะมีรากนี้ออกมา เห็นไหมปกติมันไม่มีรากหรอกครับ แต่อันนี้ก็ยังไม่โผล่นะใบยังไม่โผล่แต่อย่างเงี้ยนะครับเห็นไหม มีรากออกมาเลยครับนี่นะครับ เนี่ย นะครับอันนี้ อย่าเห็นอย่างนี้แล้วบางคนที่คิดว่าเฮ้ยหักแล้วเราหัก อย่างเงี้ย หักเอากิ่งแบบเนี้ยนะครับไปชำเลยได้ไหมนะครับผมว่ามันไม่ดีนะไม่ดีเท่ากับเราตอนก่อนนะเราตอนให้รากมันแข็งแรงก่อนนะครับเนี่ยเราตอนให้รากมันแข็งแรงก่อนข้างบนก็ออกนะเห็นไหม นะครับ เนี่ย นะครับ เรารอให้รากมันแข็งแรงก่อนนะครับตอนให้รากมันแข็งแรงก่อนแล้วเราค่อย เอาไปปลูกจะดีกว่านะผมแนะนำอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ปักชำนะครับ เรื่องปักชำเนี่ยผมก็ว่าไม่ค่อย ได้ผลเท่าไหร่นะครับหรือว่าแก่ไปหรืออะไรไปผมก็ไม่รู้นะนี่ ผมจะบอกอันต้นนี้รากมันออกนะ กิ่งเป็นกิ่งแขนงแบบเมื่อกี้นี่แหละนะครับเนี่ย ผมให้ดูนะครับ เป็นกิ่งแขนงเหมือนเมื่อกี้นะครับอันนี้ต้นนี้ไม่ได้ตอนนะครับไม่ได้ตอนแต่รากมันออกจากตุ้มนะครับรากมันออกจากโคนต้นโคนกิ่งนะครับผมก็เลยมาลงผมก็เลยลองเอาตัดปั๊บแล้วก็ลองไม่ต้องตอนดีกว่ามั้งผมว่าอย่างนี้เนาะ ลองเอามาใส่ถุงชำดูนะครับ มันปรากฏว่ามันตายนะครับแต่มันแตกยอดขึ้นมาเนี่ยไม่รู้มันจะตายหรือเปล่านะครับเนี่ยท่านผู้ชม นะเอาดูนะครับปึ๊บปึ๊บนะผมครับโฟกัสก่อน เนี่ยนะครับแตกยอดอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าตายหรือไม่ตายนะครับแต่ว่าต้นเขานี่ เหี่ยวอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย นะแห้งอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือเอามาเล่าสู่กันฟังเนาะนะครับมาดูต้นนี้ ดูความสวยงามของต้นนี้ แป๊บหนึ่งต้นโน้นยังเดี๋ยวก็ตอนได้แล้วล่ะต้นโน้นกิ่งโตแล้ว มาดูต้นนี้ โอ้โห อะไรจะอ้วนขนาดนั้นท่านผู้ชม โอ้โหนะครับ อ้วนมากนะครับอ้วนมากโอ้เท่าแขนผมเลยแขนผมว่าอ้วนนะ อันนี้อ้วนบึกเลยนะครับนี่ นะครับ อ้วนอย่างเลยนะครับ แสดงว่าสมบูรณ์จัดอันนี้ก็ได้อีกต้นหน่อหนึ่งอู้หน่อนั้นกำลังโผล่ขึ้นมาหน่อนั้นกำลังโผล่ขึ้นมาดูดิ นู่นเห็นไหมนั่นแหละนั่นนี่แหละหน่อนั่นแหละกำลังโผล่ขึ้นมาเลยนะครับนี่เห็นไหมครับนี่หน่อนี่แหละโอ้ใหญ่เหมือนกันนะครับใหญ่เหมือนกัน โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นผมไปดูไผ่ซางหม่นของเจ้าอื่นนะเขาไม่ได้เขา ก็ไม่ขนาดผมนะแต่ของผมอะไรมันจะขนาดนั้นเนี่ย อันนี้เท่าแขนนะเท่าแขนผมนะเทียบดู แขนผมว่าอ้วนแล้วนะ อันนี้สูงความสูงจากพื้นมาหาตรงแขนผมวัดเนี่ยน่าจะอยู่ที่ เมตร 20เมตร 30เมตร 40เนี่ยมาเนี่ยนะ เนี่ยแต่เนี้ยนะประมาณข้อนี้นะ และข้อเนี้ยมันก็เท่าแขนผมแล้วนะครับเนี่ยโอ้โห แต่ยังไม่สุดนะ เขายังไปไม่สุด เขายังขึ้นอยู่แค่นี้อยู่เห็นไหม ยังขึ้นมองเห็นไหมเอ่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นปลายมันไหมครับ ยังขึ้นอยู่แค่นี้อยู่นะครับนี่ปลายเขา นะครับยังไม่สุดครับผมยังไม่สุด เดี๋ยวเราก็ต้องมาสางแต่งต้นเล็กออกนะครับต้นเล็กคันนี้เราไม่ต้องเอาแล้วนะครับเราตัดออกเลยนะครับตัดออกเลย เพราะว่านะครับปล่อยไว้มันจะรกนะครับปล่อยไว้จะรกแล้วอนาคตมันจะสางยากนะครับปล่อยไว้มันจะรกแต่ตอนแรกอะผมยังไม่ออกนะเพราะว่าผมต้องการให้ต้นเล็กนะครับ สร้างต้นใหญ่ขึ้นมานะครับสร้างหน่อใหญ่ขึ้นมาก่อนนะครับแล้ว รอตัดตอนมีหน่อใหญ่นะครับถ้าอย่างเงี้ยเราสามารถตัดได้เลยนะครับหน่อใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับแต่ต้องรอให้ปลายเขาแตกก่อนนะเนี่ยหน่อใหญ่ อันนี้ก็เท่าแขนผมมั้งเนี่ยนะ ดูนะ โอ้ใหญ่กว่าแขนผมอีกนะครับลำเนี่ยโอ้โหตรงริ้วขึ้นไปเลย นู่นนะครับโอ้โห ตรงริ้วขึ้นไปนู่นนะครับนู่นโอ้โห ใหญ่มากนะครับนี่ผมเงยหน้าแล้วก็พูดนะอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับเสียงไม่ <laughs> ได้ใส่ไมค์นะครับผมเงยหน้าขึ้นไปด้วยพูดใกล้โทรศัพท์เอานะครับ ไมค์ยังไม่ได้ซื้อนะครับ โอ้ใหญ่มาก นะครับตาพวกนี้ถ้าเราไม่ตอนเราเลาะออกเลยนะครับอย่าปล่อยไว้เกะกะนะครับเลาะออกไปเลย <coughs> นะฮะ ซางหม่นเนี่ยเหตุผลที่ตามัน นะเขาบอกว่าบางคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมตามันเยอะจัง ทำไมตามันเยอะจังเยอะจังนี่แหละครับคือ เราปลูกน้อยนะครับเราปลูกน้อยนะครับพอเราปลูกน้อยนะครับ มันโดนแสงแล้วก็ซางหม่นเนี่ยเป็นไผ่ที่ทิ้งกาบเร็วนะครับพอทิ้งกาบเร็วนะครับตามันก็โดนแสงนะครับพอโดนแสงมันก็ออกนะครับนะแต่ถ้าเราปลูกหลายๆนะครับในพื้นที่หลายๆกอนะครับตามันก็จะยังไม่ออกนะครับเพราะว่ามันไม่โดนแสงนั่นเองนะครับนะมันเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ไม่เป็นไรเราเลาะออกได้นะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับอันต้นนี้โอ้ต้นนี้ โอ้ต้นนี้ผมก็ตัดไว้ทำกิ่งพันธุ์นี่ แต่ผมลืมมาแต่งเนี่ย ตายหาเลยนะครับ ลืมมาตัดนี่ออกเดี๋ยวผมต้องมาตัดออกแล้วเนี่ย นะต้นเล็กๆก็จะตัดสางออกนะครับต้นเล็กตัดสางออกนะครับไม่ให้มันไป ไม่ให้รกเกินไปแล้วก็ไม่ให้ไปเบียดเบียนพื้นที่ของเขานะครับ อันนี้ผมก็ขยับมาปลูกประมาณเมตร 2 เมตรตกใจหมดเลยจิ้งเหลนเว้ยขนลุก นะครับ โอ้โหมาดูต้นนี้ท่านผู้ชม โอ้โหแต่ฝั่งนี้มันทำไมมันแน่นกันอยู่ฝั่งนี้ เนี่ย แน่นเต็มเลยเนี่ยฝั่งนี้มีแตะลำใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแต่ดีแล้วแหละมันขึ้นฝั่งเราไม่ไปขึ้นฝั่งเขา นะครับ แล้วฝั่งเล็กๆผมฝั่งนู้นผมยังตัดออกนะครับฝั่งนู้นก็ตัดออก ตอนที่ลำนี้โอ้โห มาดูดิมีแตะลำเท่าแขนผมเลยนะ นี่ นะครับไผ่2 ปีกว่าๆใครจะขนาดนี้ ปีนี้แหละขึ้นเอาขึ้นเอานี่ขึ้นเอาแทบไม่ทันเลยนี่ เดี๋ยวช่วงหน้าแล้งนี่ผมก็ต้อง มาสางออกแล้วนะครับ ไม่ใช่มาสางออกช่วงหน้าแล้งนี่ช่วงหน้าแล้งนี่ผมก็ต้องเอาปุ๋ยมาใส่แล้วก็สางออกด้วยทำความสะอาดด้วยนะครับให้มันดูสวยงามนะครับไผ่นี่เป็นอะไรที่สวยงามมากครับ มีหน่อหนึ่งขึ้นฝั่งเขาโอ้ข้างในนี่ขึ้นข้างนอกนะ1 2เรามาอยู่ข้างใน3 4โอ้ นี่5หน่อนี่เห็นไหม เนี่ย ข้างในเนี่ยขึ้นอีกเนี่ย โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นได้ผลดีเกินคาดขี้วัวขี้ควาย นะครับเอามาใส่เถอะครับ มาใส่กบๆไว้ข้างๆนะครับอันนี้ขึ้นมาอีกแล้วนี่ ดีแล้วมันขึ้นฝั่งเราอ้วนตุ๊กปุ๊กเลย นี่ นะครับ โอ้อ้วนตุ๊กปุ๊กเลยนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวเราสางออกนะครับดูสวยงามนะครับ ข้างในถ้าต้นมันเล็กเราก็ตัดออกนะครับ เราจะเหลือแต่ต้นลำใหญ่ๆไว้นะครับเนาะเนี่ยต้นเล็กๆข้างในเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับเดี๋ยวลองตัดออกนะครับ ตัดออกมันแก่ นี่อย่างนี้ถึงแม้ไม่แก่เราก็ตัดออกนะครับนี่เล็กๆเงี้ย ผมจะเอาไว้ลำใหญ่ๆนะให้มันสวยๆ นะครับ ลำใหญ่ๆมีสัก10 ลำ5 ลำ 10 ลำนี่ก็โอเคแล้วครับถึงต้นเล็กมันจะใช้งานได้อยู่ก็ช่างนะแต่ผมจะชอบลำใหญ่เอาไว้ ตอนนี้ก็ขึ้นหน่อแล้วนะครับขึ้นหน่อแล้วแต่คราวนี้ลำใหญ่เราก็จะไว้ลำใหญ่ลำเล็กออก นะครับ เอามาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีไหมมีอะไรอีก โอ้ ฝั่งนี้ก็ลำนี้ เดี๋ยวก็มาสางออกเหมือนกันตอนแรกทำท่าจะไม่โตนะกอเนี้ย นะครับแต่สักพักหนึ่งโอ้โห แน่นเอียดเหมือนกันกอนี้ ก็เริ่มใหญ่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะต้องเอาต้นเล็กออกนะครับต้นเล็กเนี่ย1 2เอาออกนะครับ ต้นนี้เบียดเบียดก็ออกนี่ต้นนี้เบียดแล้วก็ออกนะครับอนาคตปล่อยมันไว้แล้วมันจะทำงานยากนะครับลำบากนะครับ ทำให้มันโล่งๆดีกว่านะครับ เราเลือกเอาต้นใหญ่ๆไว้กอนี้เอาต้นใหญ่ๆไว้สมมติว่ากอมันเล็กเราก็เลือกเอาต้นใหญ่ๆไว้สัก3 ลำ 4 ลำอย่างเงี้ย ถ้ากอใหญ่ขนาดนี้นะ ถ้ากอใหญ่ขนาดนี้เราก็เลือกเอาเลยเอาต้นใหญ่ๆไว้เลยนะครับต้นเล็กๆข้างในอะไรเนี่ยเอาออกให้หมดเลยนะครับมันจะได้โล่งๆหน่อยเนี่ยต้นเล็กๆอย่างเงี้ยนะเอาออกเลยนะครับ แล้วคราวนี้เราก็เลี้ยงต้นใหญ่ไว้นะประมาณสัก3 ปี 4 ปีเนี่ยนะครับ มันก็จะได้3 ปีกว่าๆเนี่ย3 ปีเนาะเอา3 ปีพอนะครับก็จะได้ลำแก่ๆไว้ใช้งานนะครับ คราวนี้ จะสร้างบ้านสร้างกระต๊อบสร้างอะไรนะครับโอ้โหแต่ความสุขของเรามีแค่นี้ครับท่านผู้ชม นะครับอันนี้ก็ลำใหญ่ นี่ขึ้นมาใหม่นะลำใหญ่อันนี้ลำก่อนนี่เห็นไหมโอ้ ไผ่เป็นอะไรที่ สวยงามนะครับสวยงามมากนะครับไผ่ซางหม่นเนี่ยนะครับ เอานะครับผมพูดมาก็ ยาวไปยาวไปเรื่อยเวลาผมเห็นไผ่นี่ผมก็ตื่นเต้นอยู่เรื่อยแหละเวลามันเกิดหน่อใหม่มาเนี่ยผมก็อัปเดตให้ท่านผู้ชม ได้ดูนะครับนี่นะครับอันนี้ก็คลองผมเนาะอุ้ย ปลาลูกคอก ปลาลูกปลาช่อนเต็มเลยนะ เพิ่งมองไปยุบยุบยุบเลยเห็นไหม ในน้ำนะครับยุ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 บเลยนะครับ โอ้ปลาน่าจะหลายตัวเหมือนกันนะครับ เอาโอเคนะครับผมจากช่องบ่าวทองด้วยนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมนะ ก็ เอามาอัปเดตเอามาให้ชมกันนะครับความสวยความงามนะครับผมแต่ละคนเนาะ เดี๋ยวผมไปเจอของคนอื่นเดี๋ยวผมก็จะถ่ายดูเด้อนะครับช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนเลยก็ไม่ค่อยได้ถ่ายแล้วก็ทำนู่นทำนี่นะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ